สียมากน้อยแค่ไหน
เป็นเรื่องของการเตรียมตัวรับ
ใช่ค่ะ
เกิดขึ้นนะ
เกิดขึ้
ครึ่งปีแรก
น ขอให้ไม่เกิดขอให้ไม่เกิดอ๋อ
นี่คือครึ่งปีแรกใช่ไหม
ครึ่งปีแรกค่ะกับอีกเรื่องนึงที่อยู่ประมาณช่วงครึ่งปีแรกเหมือนกันก็คือเรื่องของแผ่นดินไหว รายการพี่ก็พูดเลยแล้วกันเนาะ <laughs> พม่า เพราะฉะนั้นจังหวัดที่ใกล้พม่าเตรียมตัวกรุงเทพรู้สึกถึงการสั่นสะเทือน ค่ะ
คุณระบุเลยเหรอ
ระบุ เพราะว่าท่านก็ให้เห็นมานานแล้วแหละเพียงแต่ว่าเราไม่กล้าพูดตรงอื่น
แล้วเดี๋ยวพอรายการผมออกไปแล้วมันไม่ใช่ขึ้นมา
พี่ก็ปี๊ด <laughs> ไม่หรอกเราก็ยอมรับอยู่แล้วเพราะว่ามันเห็นคือขอบนี้จริง
จริงเหรอ
ๆคือหนูเห็นอันนี้มาตั้งแต่ 2-3 เดือนที่ผ่านมาแล้วคือแบบ มันพูดอย่างนั้นนะขอบนี้ขอบนี้แล้วมันขอบไหนวะ
แต่ทั้งหมดที่คุณพูดก็คือคุณหวังดีนะอยากจะให้มีการเฝ้าระวังป้องกันเตรียมตัว
ใช่ ค่ะ ป้องกันดีที่สุดค่ะ
จากหนักจะได้กลายเป็นเบานะ
ใช่ค่ะ
อยากให้มองเจตนานี้นะ
ถูกต้องอยากให้เก็บเงินเข้าที่สูง เก็บเงินเข้าธนาคาร ไม่อยากให้มันถูกน้ำพัดไปไม่อยากให้อาคารมันพังแล้วก็ทับบ้านทับอะไรอย่างเงี้ยของมีค่าอย่างน้อยๆเรามีเงินเก็บไว้ในธนาคารก็ยังโอเคกว่า
พอจะระบุเดือนได้ไหมครับ
ก็ช่วงประมาณ กลางของกลางปีอะ ชัดแล้ว
กลางของกลางปี
จ้ะ
เดือนที่3เดือนที่4
ประมาณนั้น
ประมาณนะ
ค่ะ
อาจจะมีคลาดเคลื่อนบ้าง
ใช่ขอให้มี